สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็อยู่ที่เดิมอีกเช่นเคยนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็มีรถกระบะนะคะมารีวิวนะคะ ให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยนะคะก็มาพร้อมกับนะคะ Mazda BT-50 Pro 2.2 HI-RACER ปี 2016 นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ความสวยนะคะ รูปลักษณ์บอดี้ของเขาไปพร้อมกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีแดงนะคะ แดงนะคะจะแจ๊ดนะคะสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเดิมๆโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตกแต่งมาให้เป็นกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เล่นเส้นสายให้ตรงขอบกระจังหน้านะคะ พร้อมนะคะโลโก้ Mazda ใหญ่ๆสวยๆให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ค่ะและเรียงมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หลอดไฟนะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ รูปทรงของบูมเมอแรงให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราได้เรียงมานะคะ ที่ด้านข้างของตัวรถของเขากันนะคะสำหรับคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะของเขาจะติดกับแก้มข้างตัวรถให้ทั้งสองข้างแบบนี้เลยค่ะสำหรับล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับยางนะคะเบอร์ 265/65R17 นะคะ ขอบยางลึกๆอยู่เลยนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือเปิดนะคะ ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงๆนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ BT-50 Pro นะคะ แวะกันนิดนึงนะคะ น้องพลอยจะให้ชมเม็ดอาร์คนะคะ ใหม่ไม่ใหม่นะคะ การันตีความใหม่นะคะเนี่ยค่ะ มาชมกันจะๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดูรถยังไงนะคะ ว่าเคยมีอุบัติเหตุมาไหมนะคะรับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เอามือลูบแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่บาดมือนะคะตะเข็บเดิมตรงแนวนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกตัวเลยนะคะ เรียกได้ว่ารักษาดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีแดงๆนะคะหลอดไฟนะคะจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกแล้วนะคะ จะมีรูปทรงที่โค้งนะคะ เข้าหากันแบบนี้นะคะ มีสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดนะคะ ฝาท้ายเป็นโครเมียมนะคะตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตกแต่งสีดำนะคะ ตรงขอบนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีตกแต่งนะคะ ไฟทับทิมด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มีนะคะกันชนด้านท้ายนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ ใหม่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ตกแต่งโครเมียมให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่นะคะ ภายในกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับ Mazda BT-50 Pro 2.2 HI-RACER ปี 2016 นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กุญแจนะคะของเขานะคะ เป็นรีโมทแล้วนะคะ เก็บพับได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นลงได้เลยนะคะ ปรับเซ็นทรัลล็อกได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ หุ้มหนังสีดำนะคะ มีโลโก้ Mazda ให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ จะตกแต่งมาให้เป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำสปอร์ตนะคะ เรียกได้ว่าสวยนะคะมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมีระบบความปลอดภัยมาให้พร้อมนะคะ มีแอร์แบบคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ มาให้พร้อมเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะเนี่ยค่ะ จะมีเฉพาะรุ่น Mazda BT-50 Pro นะคะ มีจอแสดงนะคะ วันที่และเวลาให้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะแอร์นะคะ เป็นระบบปรับ manual นะคะ มีที่ปรับนะคะ 3 ที่ให้ด้วยกันนะคะ แรงลมความเย็นการกระจายความเย็นได้ที่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่น FM AM MP3 ได้นะคะ ตรงนี้นะคะมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะใช้งานเพียงแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นเองนะคะ เจ้าของเดียวเป็นผู้หญิงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตะเข็บได้นะคะ ตัดเป็นสีขาวนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ให้ความสปอร์ตนะคะ ไปขั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาเข้าไปชมนะคะ ข้างหลังแคปนะคะ ไปกันค่ะ โอเคค่ะ และสำหรับด้านหลังนะคะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ จะมีเป็นสี two-tone นะคะ สีดำกับสีแดงนะคะ เป็นสีแดงที่ เหมือนสีตัวรถนะคะ ภายนอกเลยนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ มีช่องใส่เอกสารนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและก็ข้างคนขับให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมเครื่องยนต์ของเขากันค่ะ หลังจากที่เรานะคะชมภายนอกและภายในตัวรถของเขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์ของเขาเป็นพร้อมกันเลยนะคะ เขาก็จะมีตกแต่งนะคะ ท่อนะคะอินเตอร์มาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มให้เสียตังค์อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,200 ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้าด้วยกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเนี่ยค่ะ สภาพนะคะ ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ จุดมาร์ค QC ยังอยู่นะคะ ทุกจุดเลยนะคะน็อตนะคะ มาดูได้เลยนะคะว่าไม่มีการไขนะคะ แม้แต่ตัวเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สติกเกอร์แผ่นมอกยังอยู่ครบนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ชมนะคะ สีของเขากันอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับคันนี้นะคะ โมเดลนะคะ ผลิตปี 2016 นะคะ จดทะเบียนก็ 2016 นะคะ การเปิดตัวของเขานะคะ ป้ายแดงนะคะอยู่ที่ 682,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ใช้งานเพียงแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นงบที่นะคะ ประหยัดนะคะได้ทั้งรถสภาพนะคะ ไม่ต่างจากป้ายแดงไปใช้อีกด้วยนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ ขายของออนไลน์นะคะ ค้าขายนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ดอกเบี้ย 0% ปีแรกนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,828 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะกำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ น้อง Mazda สีแดงๆแจ๊ดของเราแบบนี้นะคะ Mazda BT-50 Pro ปี 2016 คันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์นะคะ 0958312544 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0958312544 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยกับ Mazda BT-50 Pro 2.2 HI-RACER ปี 2016 สีแดงแจ๊ดคันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ